สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ lantiv นะครับ การจัดตารางเรียนตารางสอนนะครับ ใน อี พี ที่สองนะครับ ซึ่ง อี พี แรกเราก็ได้พูดถึงเรื่องของรายละเอียดในส่วนกว้างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ General นะครับ การตั้ง ชื่อ General วันนะครับ บทเรียน ก็คือคาบเรียนนั่นแหละนะครับ วิชาแล้วก็กลุ่มนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูด เพิ่มเติมนะครับในในส่วนของการจัดตารางเรียนนะครับ สมมติว่าเรามี Database ที่เราที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ เราควรจะเซฟไว้นะครับแต่ทีนี้วิธีการเซฟนะครับ เราก็แค่มาคำว่าไฟล์นะครับ มาที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ มาที่คำว่า save as ครับ save as เสร็จแล้วเราก็กด เราก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเป็นวันที่ก็ได้ วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามห้าหกสาม เสร็จแล้วเราก็เซฟไปนะครับ ไฟล์ก็จะถูกเซฟไว้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะนำเข้านะครับ เวลาเรานำเข้าเราก็มาที่คำว่า Open นะครับ มาคลิกที่ตัวที่เราเซฟเมื่อกี้นะครับ Open นะครับ เสร็จแล้วข้อมูลปัจจุบันก็จะขึ้นมาครับ เราก็สามารถทำงานต่อได้เลยนะครับ มาในวันนี้นะครับ เราจะไป ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของรายวิชา เราก็คลิกไปที่ Database ก่อนนะครับ ซึ่งรายวิชาผมก็ได้ทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในรายวิชาที่เราจะมีการเรียนการสอน เมื่อรายวิชาเราเสร็จนะครับ เมื่อรายวิชาเราลงเสร็จทั้ง ทั้งหกชั้นนะครับ ส่วนของครูนะครับวันนั้นเราได้ยกตัวอย่างนิดนึงนะครับ วันนี้เราก็เสร็จสิ้น ในส่วนของ Room นะครับ เราก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของ Activity ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เราเซฟไฟล์ไว้เนาะ เราเราเซฟไฟล์ไว้อย่างนี้เนาะ ตัวนี้มันจะเป็นไฟล์ Excel ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเซฟไฟล์เราก็สามารถคลิกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด คอนโทรล C ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วเราก็ไปที่ Excel นะครับ ไปที่ Excel เสร็จแล้วเราก็กดวางได้เลยนะครับ ซึ่งข้อมูลตัวนี้นะครับมันก็จะสัมพันธ์กับ จะสัมพันธ์กับตารางตรงนี้นะครับ ในรายวิชา เพราะฉะนั้นถ้าเราได้แก้ไขหรือเพิ่มเติมได้เปลี่ยนแปลงรายวิชาตรงนี้ เราต้องมาแก้ไขในรายวิชาที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เราทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ตอนแรกตอนแรกเลยนะครับ เราอาจจะต้อง ตอนแรกเราอาจจะต้องไล่ลงก่อนนะครับ เพราะว่าเราเราจะได้มีไฟล์ตัวนี้นะครับ ครั้งแรก เราก็ไล่ติ๊กลงนะครับ ในรายวิชาที่ครูสอนนะครับ เราก็ติ๊ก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 เป็นคนๆไปก็ได้นะครับ ว่าใครสอนใครสอนติ๊กลงไปให้หมดนะครับ พอติ๊กลงให้หมดเสร็จครับ ทีนี้เราก็ก๊อปไว้นะครับก๊อปไว้เลยนะครับ ก๊อปเป็นไฟล์ Excel ไว้นะครับ นะครับ แล้วก็เซฟไว้ สมมติว่าเราลบทิ้งแล้วเราได้แก้ไขนะครับ เราลบเราต้องมาคลิกตรงนี้นะครับ ลบ แล้วเรากดลบ นะครับ ก็จะหายหมดแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราจะนำเข้าเราก็มากดที่เครื่องหมายบวกนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ไปก๊อปไฟล์เมื่อกี้นะครับ มาวางเหมือนเดิม ไฟล์ที่ตัวนี้เราอาจจะได้แก้ไขแล้วก็ก็ตามนะครับ เราอาจจะได้แก้ไขในส่วนไหนนะครับ เราก็แก้ตรงนี้เลยนะครับ สะดวกดีนะครับ ทีนี้เมื่อเราแก้ไขเสร็จเราก็ก๊อป แล้วก็คัดลอกครับ คัดลอกเสร็จปั๊บเราก็มาคลิกที่เลขหนึ่งวันนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl V แบบนี้นะครับ ก็จะเสร็จสิ้น ครับ เราสามารถก๊อป ก๊อปงานที่อยู่ตรงนี้ไปชี้แจงแล้วก็ไปแจ้งรายละเอียดนะครับ ว่าใครสอนใครสอนอะไรอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถใช้นำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ได้นะครับ แทนที่เราจะมาก๊อปทำทุกอย่างในระบบตัวนี้นะครับ เราก็สามารถนำข้อมูลนี้ออกไปใช้ประโยชน์ข้างนอกได้ ไป แจ้งครูแจ้งอะไรได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟนะครับ แล้วก็โอเค ในเรื่องของฐานข้อมูลเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับทำครบทุกอย่างแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่เราจะทำก็คือเรื่องของตาราง ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้นะครับ ตัวคำว่า shadow ตัวนี้นะครับ shadow ตัวนี้ คลิกเข้าไปนะครับ จะเป็นแถบฝั่งด้านบนตรงนี้นะครับ ฐานด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นแถบ รายวิชาที่เรา ได้ได้ทำเสร็จนะครับ ซึ่งในในในส่วนตรงนี้นะครับ อขอขอย้อนไปตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ขอย้อนไปตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้นะครับที่มันเขียนว่าเลขสองเลขหนึ่งหมายความว่าวิชานั้นเรียนเรียนจำนวนชั่วโมงนะครับ ไอ้ตัวนี้เราเราก็จะกำหนดเป็นชั่วโมงอันนี้เลขสองก็คือสองชั่วโมง เลขหนึ่งก็หนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็ต้องกำหนดกำหนดชั่วโมงตัวนี้ด้วย นะครับเมื่อเรากำหนดชั่วโมงตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีผล ต่อการจัดตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคเนาะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับชั่วโมงเราจะเห็นว่าวิชานั้นเป็นกี่ชั่วโมงนะครับ เราสามารถที่จะจัดห้องตามที่ขึ้นตามนี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราคลิกไปที่ห้องเนี่ย สังเกตเห็นว่าตัวตัวห้องนี้นะครับตัวห้องตัวนี้เขาก็จะเปลี่ยนตามนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกเฉพาะห้องม หนึ่ง ห้องม สอง นะครับ เราเห็นตัวไหนสะดวกกว่าเราก็จับใส่ได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับสมมติว่าเราจับใส่ตรงนี้ปุ๊บ เขาอาจจะอยู่มุมตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจอ จอเราใหญ่ มันอาจจะอยู่แบบนี้นะครับแต่ถ้าดูดูจอที่เล็กลงนะครับ สมมติว่าปรับจอให้มีขนาดเล็กลงแบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มฟอนต์ เขาก็จะอยู่กลางเขาเองนะครับแต่นี่จอใหญ่ มันก็อาจจะได้แบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปว่าโอ้ทำไมมันไม่อยู่ตรงกลางถ้าเราอยากให้มันอยู่กลางนะครับเราก็ต้องบีบตัวนี้ลงมานะครับ บีบจอแบบนี้ลงมานะครับ ให้มันดูเล็กถ้าจอใหญ่ มากนี่ครับมันก็จะดูแบบเหมือนอยู่มุมนะครับ แต่แล้วแต่จริงๆเวลาเราปริ้นออกมาเขาก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ หรือว่าถ้า ถ้าใครรู้นะครับก็สามารถ บอกผมด้วยนะครับ เราจัดต่อเลยนะครับม สาม เราก็สามารถจัดวางได้เลยนะครับ สามทับสอง จัดวางไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้วางมั่วไปก่อน เราต้องไล่วางเอานะครับ สามารถจับตำแหน่งวาง ถ้าตรงไหนมันซ้ำแล้วเรายังจะวางอยู่นะครับมันก็จะซ้ำกันนะครับ เราก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ ครั้งแรกนี่ก็อาจจะต้องจัดแบบนี้นะครับ ต้องดึงลงให้ครบทุกห้องนะครับ ใครอยากเรียนสองวิชาก็ต่อกันไปเลยนะครับ หรือเรียนควบห้องก็ได้นะครับ ห้องม หก เรียนวิชา ติวโอเน็ตอย่างนี้นะครับจัดสองห้องได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงไปจนเสร็จ สมมติว่าเราจัดเสร็จแล้วเนาะ อย่างนี้นะครับ ว่าเราจัดจนเสร็จทุกวิชาแล้วนะครับเวลาเราเช็คเราก็สามารถเช็ค เช็คในเรื่องของครูแล้วก็ห้องได้นะครับ ครับ นะครับให้ของคุณครูครูคนไหนสอน นี่เราก็สามารถเช็คได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการทำตารางแบบ lantiv นะครับ lantiv ถ้าเราทำตามขั้นตอนนั้นมานะครับ ดึงลงมาตามนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์ตามนี้ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ อเราก็ต้องเซฟนะครับ เซฟ เราจะไปปริ้นเราจะทำยังไงนะครับ เราก็มาที่คำว่าไฟล์นะครับ แล้วมาที่คำว่า print ตรงนี้นะครับ มาที่ไฟล์แล้วก็มาที่ print รายละเอียดก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ อันดับแรกเรามาเช็คที่ตัวนี้ก่อนนะครับ มาเช็คที่ Option นิดนึง เดี๋ยวนะครับอ๋อมาเช็คที่ Title นิดนึง อันแรกนี่เราต้องใส่ว่า ตารางเรียน ตารางเรียน ปีที่หนึ่ง สามแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จัดกลางนิดนึงครับ จัดกลางแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแบบนี้นะครับเราก็ลองเลื่อนมาดูตรงอื่นนะครับ มาดู Preview Preview จะเห็นว่ามันเป็นแนว แนวตั้งนะครับ มันจะไม่ใช่แนวนอน เพราะฉะนั้นเราต้องมากำหนดค่าตรงนี้ด้วยนะครับ มากำหนดค่าตรง กระดาษด้วย ตรงนี้นะครับ ให้เป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ลองดูไหม ตารางก็จะได้มาแบบนี้ครับ เข้าใหม่นะ พิมพ์ เช็คความเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถ้าเราออกใหม่เข้ามาใหม่มันจะเป็นแนวนอนแนวตั้งตลอด เราจะต้อง ตั้งตรงนี้ตลอดนะครับ ส่วนคำว่า setting ตัวนี้ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ทีนี้ในส่วนที่ preview ตัวนี้นะครับ เราลองมาดูอีกทีหนึ่ง ลองซูมไปใกล้ๆดูนะครับ ตรงนี้เหมือนมันจะเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาเราอ่านออกนะครับ ตรงนี้เราจะแก้ไขด้วย ฟอนต์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ฟอนต์ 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 อ่า ฟอนต์ตรงนี้ เราเลือกฟอนต์ใหม่นะครับ เลือกฟอนต์ที่ มันรับกับเรา ลองดูมีตัวไหนบ้าง ที เอส สารบัญ อ่ะตัวนี้แล้วกันเนาะ ขนาดเอาสักสิบหกนะครับสิบหกเสร็จแล้วเราก็ โอเคนะครับ อ่ะดูพรีวิวอีกรอบนึง เขาเปลี่ยนหรือยังทีนี้นะครับ อ่า แค่นี้นะครับ เราก็สามารถสั่งปริ้นได้เลยนะครับทีนี้วิธีการสั่งปริ้นนะครับ สมมติว่า เราจะเราจะปริ้นหมดทุกห้องนะครับ เมื่อเรา ทำในส่วนของนักเรียนนะครับเราก็สามารถปริ้นได้เลยสั่งปริ้นปุ๊บปุ๊บทีนี้ในส่วนของคุณครูนะครับ เราก็ต้องมามาติ๊กตรงนี้นะครับ ในส่วนของนักเรียนเวลาสั่งปริ้นเขาจะออกทั้งหมดเลยนะครับเวลาหนึ่ง ของครูเราเราตั้งค่าไปตั้งค่าหัวกระดาษใหม่นะครับแล้วก็ สั่งปริ้นในนามของครูก็จะออกทั้งหมดนะครับ อันนี้ไม่มีเครื่องปริ้น ไม่ได้ทำให้ปริ้นให้ดูนะครับ แต่วิธีการก็คงจะ ปริ้นได้อยู่นะครับถ้ามีเครื่องปริ้นนะครับ เราก็สามารถก๊อปก๊อปไฟล์ตัวนี้นะครับไปเปิดในเครื่องที่มีเครื่องปริ้นนะครับแล้วก็สามารถปริ้นออกมาได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการทำตารางเรียนตารางสอนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ มีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ